สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน มาลุ้นกันว่าตอนนี้พี่เพชรอยู่ไหน นี่คือต้นไม้เด้อ มันเรียกต้นอะไรไม่รู้นี่เดี๋ยวดูก่อน อะไรนะ ตัวมันเล็กมองไม่เห็น อ๋อออมนาคออมเงิน โอ้โหต้นไม้สวยมากเขาบอก อืมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ถูกใจถูกใจ มาแล้วมาแล้วโอ้ นี่อันนี้ต้นเล็กต้นเล็กอันนี้ต้นเล็กเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่เด้อมีต้นใหญ่กว่านี้อีก นี่เห็นไหม นู่นนะมีใหญ่กว่านี้อีก ครับเดี๋ยวขอแป๊บนึงค่ะ อันนี้พ่อไว้ขายใช่ไหมครับ ลูกค้าสนใจก็ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ หลักสิบบาทขึ้นไปจนถึงหลัก ครับแล้วแต่ แล้วแต่ต้นแล้วแต่สายพันธุ์มันบะ ครับถ้าต้นถ้าต้นแบบใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ย โอ้โห ใหญ่มาก สูงท่วมหัวเลยนะ โอ้โหดูเพิ่นดูแลอย่างดีเลยเด้อ เหมือนหลุดมาอีกมิติหนึ่งเลย อยู่อีกมิติหนึ่ง รวมพันไม้ด่าง โอ้ ป้าเพิ่นดูแลดีมาก แต่ละต้นเนี่ยนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห สวยสวยสวย เหมือนเราอยู่อีกมิติหนึ่ง โอ้ Made in จ้า ราคาเริ่มต้นที่หลักสิบเนาะ หลักสิบไปจนถึง สูงสุดสูงสุดเท่าไหร่ราคาหลักหมื่น น่าจะถึงอยู่หรอกเพราะว่าข้างในนู่นนะ เพราะว่าต้นใหญ่มากเพิ่นดูแลดีมาก ไอ้ร้าน <coughs> ร้านอยู่ตรงไหนครับ บอก เอฟ ซี เลยเผื่อเพื่อนผ่านไปผ่านมา
ทางไปวัดท่าผาแด่นจากบ้านศรีวิชานะคะจี
บ้าน
พี เอส ที่สองจุดห้าเลี้ยวมาจากสามแยก
ครับ ครับ
แดง สองจุดห้ากิโลซ้ายมือ
เบอร์ ครับเบอร์เบอร์เบอร์อย่างเบอร์อย่างเผื่อลูกค้าอยากโทรมาติดต่อ
ร้าน ศูนย์แปดหนึ่งค่ะเก้าหกสี่หกเจ็ดเก้าเก้า
เอาเบอร์ ครับ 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 โทรมาเลยเด้อตามเบอร์นี้เด้อ
โทรมาเลยค่ะยินดีต้อนรับ
ได้ยินดีต้อนรับเข้ามาเลย ลดแลกแจกแถม ตามโปรโมชั่น นี่ที่จอดรถกว้างขวางมากครับ เพราะที่เราจอดไว้นู่น นี่ มีกาแฟด้วยเด้อจิบกาแฟ แลสวนอิน ฟินไม้ด่าง โอ้โห ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปเด้อ